สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทอีกแล้วนะคะเซลแคทขายรถบรรทุก Isuzu King ยนต์ค่ะ วันนี้นะคะแคทก็มากับสุดหล่อคันนี้นี่เองนะคะ เป็นรุ่นไหน เป็นพระเอกของเรานะคะ ก็คือเจ้าตัว เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าตัว Max Torque นั่นเองนะคะ ตัวนี้พิเศษยังไงนะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่มีอัตราทดเฟืองท้ายนะคะ ในรอบที่สูงนะคะ อยู่ที่ หกจุดหนึ่งสี่สาม รอบต่อนาทีนะคะ ซึ่งเป็นตัวเฟืองช้าของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งรถ ดัมคันนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับงานสมบุกสมบันนะคะ งาน ไร่งานสวนนะคะ งานที่ค่อนข้างที่จะใช้พละกำลังนะคะ ในการขนส่งสินค้าบรรทุกสินค้าอย่างเช่นคันนี้นะคะ ก็เป็นดัม หินดินทรายนะคะ หรือว่าอีก อย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าก็จะนำไปบรรทุกผลผลิตทางการเกษตรนะคะ คันนี้ก็จะไปบรรทุกมันสำปะหลังอีกด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะคะ การใช้ ดัมนะคะของคันนี้สำหรับกระบะ ดัมคันนี้นะคะ ก็เป็นของ อ่าพนัสนะคะ ส่งเข้าประกวดนะคะ ก็จะเป็น กระบะดัมคอกรั้วสองไม้นะคะ ก็คือแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็ขนาดดัมนะคะอยู่ที่หกตันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวการใช้ดัมกันนะคะ ว่าเขาใช้ดัมกันยังไงนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นภายในนะคะของรุ่นนี้นะคะ ก็เป็น เอฟ อาร์ อาร์ Max Talk ของเรานะคะ ด้านในก็ค่อนข้างที่จะ กว้างขวางนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวการใช้ดัมอันดับแรกนะคะ เราก็สตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะคะ อ่า อันนี้ก็สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ในการใช้ดัมทุกครั้งนะคะ มันก็จะมี พี ที โอ นะคะ หรือว่าเกียร์ฝากนั่นเองนะคะ ที่จะช่วยส่งกำลังในการยกดัมนะคะ อ่า พี ที โอ ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ไหน อ่า ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มองเห็นไหม อ่า ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะ เปิด พี ที โอ เราต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้งนะคะ อ่า แล้วก็เหยียบคลัตช์ก่อนนะคะ แล้วก็มาเปิด พี ที โอ ตรงที่ ตรงนี้กันนะคะ อ่า พอเปิด พี ที โอ แล้วนะคะ ก็จะได้ยินเสียงในการใช้งานของเขานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการควบคุมดัมนะคะ เราก็จะยกขึ้นให้สุดเลยนะคะ อ่า พอเรายกขึ้นสุดแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆปล่อยปล่อยคลัตช์นะคะ ตรงนี้นะคะ ขึ้น อ่า ดัมก็จะค่อยๆขึ้นแบบนี้นั่นเองนะคะ อ่า อ่า อันนี้ก็คือ ก็จะสุดแล้วนะคะ ก็จะสูงสุดแล้ว โอเค การที่จะเอาดัมลงนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นการเป็นตัวควบคุมนะคะ เราก็จะเหยียบคลัตช์นะคะ แล้วก็หรือว่าเราอยากให้อ่าดัมยกอยู่อย่างนี้ เราก็สามารถปิด พี ที โอ ได้นะคะ อ่า เราก็สามารถปล่อยคลัตช์ได้ อ๋อ โอเค ถ้าเกิดว่าเราอยากเอาดัมลงเลย ก็สามารถเอาลงได้ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นการควบคุมในการเอาลง แล้วก็ กดลงนะคะ อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการใช้ดัมนะคะ เบื้องต้นนะคะ ในแต่ละอู่นะคะ การควบคุมดัมมันก็จะมีตรงจุดในการเปิด พี ที โอ นะคะ แตกต่างกันไปนะคะ อยู่ที่แต่ละอู่นะคะ ว่าเขาจะติดตั้งไว้ตรงไหน แต่การหลักๆการใช้ดัมก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ โอเคค่ะ การใช้ดัมก็มีวิธีการง่ายๆอย่างนี้นะคะ ผู้หญิงอย่างเรานะคะ ก็สามารถขับรถดัมไปวิ่งงานวิ่งหินดินทรายได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซลแคทก็มีทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับการใช้ดัมมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เพียงเท่านี้ถ้ามีโอกาสนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิธีการใช้ดัมนะคะ ก็มีวิธีการประมาณนี้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากได้รถบรรทุก Isuzu นะคะ หรือว่าอยากได้ดัมสวยๆอย่างคันนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามที่เซลแคทได้นะคะ เบอร์โทรนะคะก็เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า หก หก เก้า หก หนึ่ง นะคะ สามารถแอดไลน์เบอร์นี้เข้ามาสอบถามเบื้องต้นกันก่อนได้นะคะ แล้วก็ ก็เบอร์โทรนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า หก หก เก้า หก หนึ่ง นะคะ หรือว่าจะเข้ามาพูดคุยกันนะคะ อยู่ที่โชว์รูมของเรา Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ อยู่ติดๆกับโรบินสันบุรีรัมย์ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวกันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย